เอาฟังละฟัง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 เอาฟังละฟัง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 ละพวกเราจงฟังเรื่องไทยมหัน คนเราละคงรู้เท่ากันคนเราคงรู้เท่ากันละต่างคนต่างกันละเกิดได้ทุกวันถ้าใครไม่เชื่อก็จงลองดู ศัตรูชีวิตของเรา ศัตรูชีวิตของเราขับรถตอนเมาอย่าเสี่ยงเลยนะ เสียหลักได้ทุกเวลา เสียหลักได้ทุกเวลาสิ่งที่ตามมาก็คือความตายขับรถตอนเมานั้นมันไม่ดีตายเป็นผีตายแล้วเขาตายเป็นผีตายแล้วเมามาลงแถวคำเบาจุดได้ลบต้นกันตายในวันบ่อัน บ่เว้นบ่เว้นบ่เว้น เห็นแล้วเอานายสางขัดตามทางขัดจริงละเบาตามความจริง ความจริงก็เห็นแล้วจังว่ายามเฝ้าดาแล้วพวกนักจริง นักจริงหานักจริงนักจริง ฟังแล้วให้เห็นตองลงทองเขาเฮ็ดมากมายลงทองเขาเฮ็ดมากมายเขาอยากให้ตายวันละหลายหน ให้ตายวันละหลายร้อยคน ให้ตายวันละหลายร้อยคนเขาจะได้ผลเอาลงมาให้ตายได้กำไรมันสุขใจลงทองตรึกตรองดูเสียให้ดีตรึกตรองดูเสียให้ดีชีวิตเรามีคุณค่ามากมายเกิดมาทุกคนต้องตายเกิดมาทุกคนต้องตายคงอยู่ในวัยละชราเสียก่อน ในวัยละชราเสียก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนเมาขับหลับใน เห็นมาหลายหลายบ้านมาหลายเดือนละแม่นหลายบ้านเมามาพิการพิการพิการละคนเมาไทยเมามาพิการละเป็นละเปียเป็นลอยเป็นลอยเมียปานีปานีผัวเลี้ยงลูกน้อย ลูกน้อยขาลูกน้อยลูกน้อย เป็นอยู่ต้องอยู่ผู้เดียวโดดเดี่ยวเดียวได้อาดุล โดดเดี่ยวเดียวได้อาดุลชีวิตกับปืนละไม่มีความหมายพิการก็เหมือนคนตายพิการก็เหมือนคนตาย พิการก็คือเหมือนคนตายแขนขาตัดไปใช้การไม่ได้ ตัดไปใช้การไม่ได้ขาเทียมข้างในใส่ได้ก็ยังดี ใส่ได้ก็ไม่ดียานบ่วิ่งเอ็นเดาข้างยานบ่วิ่งเอ็นเดาเมียไปน้ำเขาละป่าเจ้าถิ่นปล่อยถิ่นปล่อยละถิ่นปล่อยถิ่นปล่อยเมียป่าหนีป่าให้เลี้ยงลูกน้อย ลูกน้อยหาลูกน้อยลูกน้อยเขามีอันอยู่กันละอันอยู่ต้องอยู่ผู้เดียวหรอกนะเด้อนะคนงามนะขับรถตอนเมาละเศร้าเด้ออย่าเสียง ตอนเมาละเศร้าเด้ออย่าเสียงไม่อยาก ฟังเสียง เพลงสุดท้ายเลยยังฟังเสียงเพลงสุดท้าย แต่เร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  ดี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 
อันลงทองหลายๆข่อยบ่เอาเด้อไผอยากได้ก็เอาไปก่อนโลดแม่นสีสีทอง สีเงิน สีหยังข่อยก็บ่เอาเด้อลงทองนี่แม่จ้า
นั่นล่ะมีเท่านั้นอย่าขับรถตอนเมาเพิ่นว่าคันขับรถตอนเมามันสิได้ฟังเพลงสุดท้าย
ซอยซอยนกกระแจบินขวมไปซ่านมือสังหารเขามาเนาะพี่อายพี่อายว่าสีแสบสีนวกไปบ่เอาดอกผัวสีสีแต่พี่อาย
โอ้ยแม่ลูกผู้ใดล่ะคือบอกว่าจงแต่ละว่า ตาก็อยากจูงแขนลงทงเสียลูกปันกันเบิ่งเด้ เออเออเออตายบ่บัด แต่นอกกันว่าเนาะเขียนอีโม่สองตัวเขาเยาะ สี่พี่อ้ายนี่เพราะคอยสิข้านหาผัวเพิ่นว่า สิแม่นนี่ล่ะสิแม่นคือเพิ่นบ้านนั่นล่ะ
ไปแต่ละห้อง